อ่ะสวัสดีครับ เจอกันอีกที่กับเชียงรายขายที่ดินนะฮะ ตอนนี้เราอยู่บนถนน ชลสี่ศูนย์เจ็ดนะครับ เพื่อไปดูที่ติดน้ำโขงฮะตำบลบ้านแซวอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะฮะ อ่าเนื้อที่หนึ่งไร่หนึ่งงานเศษนะฮะ ขายอยู่ที่ห้าล้านบาทนะครับผม ติดแม่น้ำโขงเลยนะฮะ อยู่ตรงข้ามกับเออที่เขาสร้างสนามบินนั่นเลยนี่ ตรงข้ามที่ฝั่งใกล้ๆที่เขาสร้างสนามบินประเทศลาวเลยนะฮะ แปลงนี้เป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดสองใบนะครับ ตอนนี้เราอยู่บ้านอ่าบ้านสวนดอก ตำบลบ้านแซว อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ที่ดินกันเลยนะว่าเป็นยังไงนะฮะ แปลงนี้ห่างจากเชียงของประมาณสามสิบกว่ากิโลนะครับผม เมืองกาญนะฮะไปที่เมืองกาญนะ ชลสี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด แปลงนี้อยู่ในชุมชนนะฮะไฟฟ้าน้ำประปาครบครันนะฮะ ก็ มัน มันใกล้น้ำโขงนะฮะไม่ใช่ติดนะฮะ เหลือเหลือตลิ่งที่ที่เหลืออยู่นะฮะ แต่มองเห็นวิวแม่น้ำโขงอยู่นะครับ หนึ่งไร่หนึ่งงานเศรษฐขายที่ห้าล้านบาทเอกสารสิทธิ์โฉนดนะฮะ ที่วัดภูของนะ วัดภูของ วัดภูของหมู่สิบ ตำบลบ้านแซวอำเภอ เชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะฮะ
หรอครับผมที่คุณไล่เนาะครับเนาะ ว่าครับ
เออมามาให้ อ่ะเลี้ยวเข้าซอยหน่อย
เพราะเขาเข้าซอย ซอย
อ่ะเลี้ยวเข้าไปซอยสิบสามนะครับ ได้อยู่ ซอยอีกสิบสามอีกประมาณร้อยเมตร ไม่เกินร้อยห้าสิบเมตรนะฮะ ภายใน ที่ดินอยู่ทางขวามือฮะ แต่นี้ใกล้แม่น้ำโขงนะไม่ติดนะฮะ ทางกว้างอยู่นะครับรถสวนกันได้อยู่นะฮะ แถวนี้ก็มีบ้านคนผู้คนอาศัยอยู่นะครับ อ่ะพอเที่ยวแล้ว อ่ะนี่ฮะถึงแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ
บอกว่าได้บอกเขาได้พอถามว่านี่
อ่ะถึงแล้วนะครับที่ติดน้ำโขง
อ๋อ
เพิ่มใครใครรูปเลยตรงนี้ อยู่นี่คือไปได้รูปยังไง
แป้งเริ่มไหน มีสองใบด่ะอันนี้
ครับมีสองแปลง
ไปถึงนี่ปุ๊บมันจะเลี้ยวขวาเข้าไปเข้า
เลี้ยวขวาไป
เข้าขวาหลังก็กล้วยแฮมครับมันจะ
อืม
ไปถึงซอย ซอยบนมันมีซอยลงไป
อันนี้สุดซอยก็จะเป็นแม่น้ำโขงเนาะ
ครับ
เห็นวิวน้ำโขงอยู่นะฮะอันนี้ก็ใช่ใช่ไหม
ครับ
นี่ฮะอันนี้ก็ใช่นะครับ หนึ่งไร่หนึ่งงานนะฮะห้าล้านบาทนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูดูก่อนอันนี้ก็ใช่นะครับส่วนนี้ก็ใช่นะฮะ ตรงข้ามเป็นประเทศลาวนะฮะ ใกล้สนามบินประเทศลาวนะครับ สุดทางก็จะเป็น นี่ฮะ ถึงต้นไม้ใหญ่นี่เลยนะครับ นี่ฮะแม่น้ำโขง สุดซอยก็จะเป็นแม่น้ำโขงเลยนะฮะ ถนนคอนกรีตกว้างอยู่นะครับ ที่สวยนะฮะ ห้าล้านบาทนะครับหนึ่งไร่หนึ่งงานนะฮะ อันนี้ สั่งชาวบ้านตัดยงตัดหญ้าอะไรหมดแล้ว ที่สวนนี้ก็ใช่นะครับ ตอนนี้ข้าวโพดก็เก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วฮะ เป็นเนินจัดงานเนาะ โล่งนี่เนาะ ปลูก ปลูกบ้านตรงนี้เนาะ ปลูกบ้านตรงนี้เห็นฝั่งโขงเลยเนี่ย ที่เนินสูงอยู่นะครับถึงต้นไม้ใหญ่เลยนะครับ อันนี้มีอีกสองโฉนดนะครับ อีกโฉนดหนึ่งจะยาวๆนะฮะเดี๋ยวไปดูกัน ต้นกล้วยนี้ก็ใช่นะครับ กอไผ่นั้นก็ล้มละ อยู่อ่าบ้าน บ้านจำปองนะฮะ โฉนดนี้จะยาวๆหน่อย
อันมีคนที่อยู่ไกลนะผมมาตั้งขอที่เรื่องตั้งว่าถามมันนะ
นี่แม่กอนี่ ถึงไหนครับแปลงนี่ โอ้แปลงนี่สวยนี่ ยาวเนาะ คล้ายๆตัว แอล อ่ะ
ซอยอย่างนั้น
อืม โหพันขวางหมดเลยนี่ โล่งเลยเนาะ โอ้สุดยอดนะเห็นวิวน้ำโขงเลย ที่เนินสูงเลยนะฮะ หนึ่งหนึ่งไร่หนึ่งงานอ่ะ
ครับประมาณนั้นนะครับ
วันหนึ่งไร่หนึ่งงานนะฮะ ฝั่งโขงอยู่นี่นะฮะ อ่ะนี่ครับฝั่งโขงนะฮะ อยู่นี่มองเห็นฝั่งโขงเลย อันนี้บ้านหนึ่งก็บอก บ้านหนึ่งกำปองจำเหรอบ้านเหรอ
ปองของหมู่สิบ
ปองของ ปองของหมู่สิบเนาะ
ครับผม
ที่ดินมีสองแปลง สองแปลง ด้านตะข้างนี่ติดถนนเหรอ
ครับนี่ก็ซอยนี่
ออกทางไหนนี่
เอ้ยเข้าในสิเข้าในกับผมว่า
อ๋อ อ๋อข้างข้างนี้ก็ติดติดถนนนะ ข้างนี้ก็ติดถนนนะไปดูถนนก่อน เขาได้สองทางแต่ซอยนี่กรีดอ่ะ ซอยนี่กรีดมั้งเหรอ ซอยนี้จะแคบและนิยมกันนะฮะ คือติดถนนสองด้านเลยนะฮะ อ๋อซอยนี่มันนิยมใจเนาะ
มันมันมันนิยมใจกัน
โอ้ใจนี่
เขานี่กับเขานี่
ฮะ
เขานี่กับ ปลูกผักปลูกไม้กินมาได้
ในถนนอยู่ไหน อันนี้นี่นี่มันใจกะ
แม่งอ่ะ
อันนี้ก็แม่นะ
แม่งอ่ะ แม่งกันเนี่ยปลูกผักปลูกไม้มาได้
อ๋ออันนี้ไปนี่ก็ใช่นะ อันนี้ก็ใช่มั้งเหรอ ติดถนนสองด้านเลยนะฮะตรงนี้ อ๋อนี่ไงถนนอยู่นี่ แต่ถนนทางนี้มันจะแคบเนาะไม่ค่อยได้ใช้เนาะถนนทางนี้เนาะ
ไม่ได้ใช่
แนวอยู่ตรงไหน
นี่อะไร
แนวอยู่ตรงนี้นะ
นี่นะ
อ๋อด้านนี้จะยาวๆเนาะ
อันนี้ยาว
สวยอยู่นะฮะ คล้ายๆตัว L อันนี้จะยาวถึงนู่นถึงโขงเลย เดี๋ยวไปดูกัน แล้วตะบุญจะเป็นสี่เหลี่ยมน้อยๆเนาะ
เรียบน้อย ตัวนี้ตัวยาว
โอ้สวยเลยดิฮะแบงค์นี้
นี่แค่นี้ชุดอี
อืม นี่
นี่มันคนมาใครเตียวอ่ะ
อ๋อทางนี้เขาไม่เขาไม่ค่อยใช้กัน
คนเตียวมันก็ได้เตียวได้อยู่ รถ รถส่วนตัวมาได้กันเลย
อืมนี่แม่น้ำโขงอยู่ตรงนี้ แล้วนี่ไงนี่
นี่ของใครมันมาขาย ขายก็เหลือหาช่างเลย
อืมนั่นน่ะกะ ขายเถอะเศรษฐกิจดี
ดีใจ
นี่ฮะ
เจออย่างนั้น
เออเออ สุดนี่เลย นี่สุดถนน เป็นแม่น้ำโขงเนาะ นี่ฮะ ไปเดี๋ยวเข้าบุญเนาะ อันนี้เป็นศาลเองเหรอ
พญานาค
ศาลพญานาคพญานาคก่อนขึ้นนี่เหรอ
โอ้โหได้โอ้โห
ไม่เหมือนแล้วเหรอ
ฮะมันผมเหมือนละทำไมนี่ก็
กำลังสร้างใหม่คือนี่ศาลพญานาคนะครับ เขาชาวบ้านรวมใจกันสร้างไว้เนาะ ฝั่งโน้นก็ประเทศลาวเนาะสนามบินอยู่ไหนเหรอ
เรา ทำได้ยังไงนั่นนี่
ฮะ อ๋อสนามบินอยู่ตรงโน้นเลย
รอยเขียวๆนะ
สนามบินประเทศลาว ติดแม่น้ำโขงเลยนะฮะ นี่ฮะที่ของเรานี่ ตัดต้นกล้วยนี่ใช่หมดเลยเนี่ย เป็นเนินสูงเลยนะฮะ อันนี้เป็นทางสันนะเนาะมันจะมีโฉนดเดียวนี่ที่ดินโขงนะฮะ ที่เราอยู่ตรงนี้นะฮะ น้ำเคยท่วมก่อน
มาท่อม ศูนย์เก้าท่อมอ่ะ
ฮะ
ศูนย์เก้าเจอ
สุดเก้าท่วมดินท่วมเลย
ท่อม
นี่จ้างกี่วันเดี๋ยวคนเที่ยวนี่
วันหนึ่งอ่ะสี่คน
ดู โอ้ ใช่ทั้งหมดเลยเนาะ หน้ากว้างกันนี่นะ
ว่าไง
เหมาะมากทำทำทำรีสอร์ทโรงแรมหรืออย่างไรเนาะ
ได้กันโอ้เหมาะ
หรือบ้านพักเนาะ
ปลากระเหมาะเลย
อืม
เหมาะมันชมวิวเลย
ใช่
วิวมันงาม เขียมตีกับเขียม
ทางนี้ถ้าให้ลูกค้ามามาทางนี้นะฮะทางที่ขนมเก็บกว้างๆนี้นะ นี่ฮะ นี่เมื่อกี้ผมเดินมาทางนี้นะ คือแปลงนี้ติดถนนสองด้านนะครับ เอ๊ะเอ๊ะชโนไม่ไหน
เอาขึ้นไปแล้วลูก
คือคือไปแล้วเนาะสองไม้ด่ะ
เรื่องของกู
มันใครชาติเนาะ
คือไปแล้วตรงนี้เนี่ย
อ่า นี่ฮะพอเราดูอีกแบรนด์หน้าหนึ่ง ขึ้นนี่แปลงนี้ได้เลยนี่ เข้าตัวบุญอ่ะ อ่ะ นี่ฮะผมมาทางที่เดิมเดี๋ยวเปิดประตูที่ผมครับนะ เออเมื่อกี้เราลืมปิดประตูนั่นแหละ
เป็นยังไง ถ้าพูดเขาพิษเนาะ
อ่า ชาวบ้านก็เช่าปลูกผักสวนครัวอยู่เนาะ ผักเขียวขจีมากเลยนะครับ นี่ส่วนในแปลงนะฮะ กว้างมากครับ นี่ฮะ ตัวนี้อยู่ อยู่โขงชัดเจนเลยครับ ติดแม่น้ำโขงเลยนะฮะ อยู่ตรงนี้ประเทศบ้าน ประเทศลาวนะฮะได้ยินเสียงเพลงอยู่นะฮะ ก็สนใจไปนี้ก็ทักมานะครับห้าล้านบาทนะฮะหนึ่งไร่หนึ่งงานนะฮะ ที่สวยมากๆครับ เป็นเนินไม่ต้องถมเลยนะฮะเนี่ย นี่ส่วนอีกด้านหนึ่งฮะ ตอนนี้เราอยู่แถวหลังศาลพญานาคนะฮะ โอ้ออกนี่ได้เหรอ นี่ นี่ โลดได้เหรอ เออเอาอ่ะ นี่ฮะต้นกล้วยตัดเสร็จแล้วนะฮะ นี่ที่ดีนะมีไฟฟ้าน้ำประปาครบครันเลยนะครับ เอกสารโฉนดนะฮะสองใบสองแปลงนะครับ ขายรวมกันนะฮะไม่ขายรวมนะฮะเอ้ยใครไม่ขายแยกนะฮะ นี่ถึงส่วนของส่วนยาวนะฮะถึงตรงกำแพงเลยนะครับ นี่ฮะสุดกำแพงเลยนะครับ ติดถนนสองด้านนะฮะ ก็ชอบแปลงนี้ทักมานะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม แปด เจ็ด ห้านะฮะ ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ดนะฮะเชียงรายขายที่ดินนะครับ โอเคขอบคุณมากครับที่รับชมและติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ ถนนนี่กี่เมตรนี่ สี่เมตร ยาวหกสิบเมตร